สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ วันนี้เรามีรถตู้ครับนะคันนี้เป็นตัว Toyota Super Custom ครับมาชี้เป้ากันนะครับ รถเป็นรถปีสามเจ็ดนะครับเป็นตัวนอกช่วงสั้นนะครับ คันนี้พิเศษครับหลังคานี่เป็นซันรูฟสามตอนนะครับใช้งานได้ปกติครับ เครื่องเป็นตัวดีเซล สอง แอล Turbo นะครับนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับช่วงล่างนี่เป็นคอยสปริงครับภายในยังสวยครับ เบาะหมุนได้นะครับนะก็ สายแคมปิ้งครับนะลองดูครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยครับนะ เบาะสามารถปรับได้หลายรูปแบบนะครับนะ นี่กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกมีครับพวงมาลัย power นะครับ ประตูดูดไฟฟ้านะครับบานสไลด์นะ เครื่องสมบูรณ์ไม่มีปัญหาครับเรื่องความร้อน แอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับภาษีเต็มนะครับนะ เลขเครื่องไม่ตรงนะครับสามารถโอนได้นะครับ แจ้ง ลงเล่มก็ ใช้ได้นะครับ เล่มเอกสารการโอนนี่มีให้ครบครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สนใจคันนี้อยู่แถวแยกบางคูวัดนะครับ ตัวเมืองปทุมนะครับนะเจ้านี้ก็มีรถค่อนข้างจะ สวยๆหลายคันนะครับก็สนใจก็สามารถ ติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะ เบอร์โทรจะอยู่ในลิงก์นะครับนะย้ำเบอร์โทรอยู่ในลิงก์ครับจะไม่ได้ลงไว้ในช่องนะครับนะเผื่อรถขายได้แล้วนะ จะได้ไม่ต้องมาตามรถทีหลังครับเพราะว่ารถหลายคันนะครับ สนใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะอเนกประสงค์จริงๆครับใครตามหาอยู่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ